ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจันจะต้องไปประชุมนะคะ ก็ต้องใส่เสื้อสูทให้ดูเป็นทางการนิดนึง คราวนี้เราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพอแบบทรงเครื่องขนาดนี้แล้วหน้าเรายังอ่อนอยู่ มันดูไม่ professional เลย อีกลุคหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ให้กับสาวๆเลย นั่นก็คือลุค professional นั่นเองค่ะเริ่มแรกนะคะ เราจะเติมสีตาให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ palette เดิมที่ใช้นะคะ เราก็จะเริ่มใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ อย่างพวกโทนสีที่เป็น เอ็น ห้า เอ็น เจ็ด นะคะ หรือแม้กระทั่งเราสามารถเติม shimmer ต่างๆได้นะคะ เพื่อให้สีสันเนี่ยมันดูมีมิติมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จันก็จะเอาสี เอ็น ห้า นะคะ ผสมได้ไม่มีปัญหานะคะ palette นี้ออกแบบมาให้เราเล่นสนุกๆได้ วิธีการตอนนี้เราจะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าการบล็อกตานั่นเองค่ะ เราจะใช้นะคะพู่กันนะคะ กดตรงบริเวณกระบอกตาตรงนี้นะคะ กดให้ลึกเห็นไหมคะสองข้างเห็นไหมข้างนี้จะลึกขึ้นนะคะ พอลึกขึ้นนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยโดยเฉพาะดวงตานะคะ ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราเนี่ยจะใช้ shimmer นะคะ ก็ขอเป็น shimmer โทนสีชมพูอันนี้ละกัน เสร็จปุ๊บ เราใช้อายไลเนอร์จาก พี เอ็น ดี by บี เอส ซี นะคะ พอดวงตาเราเนี่ยมันเข้มขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ปัดมาสคาร่าเพิ่มนะคะ ปัดไปเลยค่ะ ปัดขนตาร้อยรอบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ใช่ค่ะ เราไม่ต้องการความเป็นธรรมชาติจากลุคนี้นะคะ เราต้องการแต่งให้คนรู้ว่าแต่งหน้านะ ไม่ต้องเกรงใจใคร อ่ะ มาขนตามา เห็นไหมปังมาก ปัดแก้มเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ palette เดิมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น บี เอส ซี ตัวนี้ คราวนี้เราสามารถเพิ่มสีสันได้ให้เป็นโทนสีชมพูที่เข้มขึ้นมาได้นะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากได้สีที่เป็นแบบออกแนวพีชนิดนึงนะคะ ผสมกับส้มได้นะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็น พี สอง นะคะ ผสมกับ เอฟ หนึ่ง เวลาปัดในลุค professional นะคะ เราจะใช้วิธีการปัดแบบสร้างโครงนะคะ จะไม่เน้นการปัดแบบแก้มอมชมพูที่เป็นลุคเด็กๆนะคะ จะไปเน้นตรงบริเวณโหนกแก้มแบบนี้ ถ้าใครอยากให้โครงหน้าชัดก็ shading highlight เพิ่มได้ แต่ของจันเนี่ยเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวทาปาก วิธีการทาปากให้เป็นลุค professional นะคะ แล้วทำให้คนณจังงัง
นะจังงัง
ใช้สีแดงเท่านั้นเลยค่ะ ใช้พู่กันทาปากนะคะ จะช่วยทำให้การทาปากสีแดงเนี่ยเป๊ะมากยิ่งขึ้น สีแดงที่ใช้นะคะ แนะนำใช้สีแดงนะคะ ที่แบบแดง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 จริงๆนะคะ เลือกลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte matte นิดนึง เพราะว่ามันจะช่วยให้ลิปสติกเนี่ยไม่ไหลตามขอบปากนะคะ เพราะว่าลิปสติกสีแดงเนี่ยถ้าเวลาทาไม่คมทาแล้วเลอะไหลตามขอบปากเนี่ยมันไม่น่ามองเลยนะคะ เขียนโครงขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะกำหนดรูปปากของเราให้สวยดูเป็นกระจับนะคะ เสร็จแล้วก็เติมสีได้เลยค่ะ เห็นไหมฟาดไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราแต่งหน้าด้วยลุคแบบนี้นะคะ แค่เติมสีตาสีแก้มและทาปากสีแดงแค่นี้ละค่ะ ลุคผู้บริหารก็มาทันที ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube SHOP Channel Thailand นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ